สวัสดีครับ ผมโต้ Artery นะครับ อ่า คราวนี้เราก็กลับมาที่เกม CABAL นะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นแล้วนะครับนะ เรียกว่าค่อนข้างจะเต็มตัวเลยนะ คิดว่ารอบนี้น่าจะเล่นยาวๆอยู่พอสมควรนะครับ ก็ได้ทำของใหม่นะฮะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอะไรมากมายนักนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับของสวมใส่นะ พอดีว่ามีคนใน stream เนี่ยบางทีก็จะมีคนเข้ามาขอดูของค่อนข้างบ่อย ผมก็เลยอัดคลิปเอาไว้ซะเลยนะครับนะ ก็จะได้สะดวกกับผมด้วย แล้วก็คนที่รับชมด้วยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีสร้อยสร้อยงูแม็กคีแม็กคีสี่นะครับ เป็นคีสิบนะ แล้วก็ด้านในสิบครับ นะก็แหวนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมนะฮะทำของแหวนบวกสี่สองข้างนะครับ แต่หัวเนี่ยอ่าก็จะเป็นบูตตันเป็นมิทิลนะ ถ้าเป็นรอบก่อนเราจะใช้เป็นอาร์เคเดียมใช่ไหมฮะ แต่ว่านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ คือก็ยังทำไม่เสร็จหรอกเนี่ย อี เอ็กซ์ ก็ยังเป็น อี เอ็กซ์ หนึ่งนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ตั้งใจว่าจะค่อยๆฟาร์มแล้วก็เก็บเงินไปนะครับนะกะว่าจะให้มันได้สัก อี เอ็กซ์ สาม ทั้งตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เดี๋ยวคงค่อยค่อยๆเก็บกันไปเนาะ อ่านี้ก็เป็นมอไซค์คล้ายๆคันเดิมฮะ ก็จะเป็น Off Max Max Am นะฮะ แล้วก็อ่า อี เอ็กซ์ ยังเป็น อี เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยทำเพิ่มนะฮะ อันนี้ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุม Palladium นะครับ ผ้าคลุม Palladium Fighter อ่าที่ใช้ Palladium Fighter เนี่ยเพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้อ่าใช้เท้าแอมสามรูนะครับ ก็จะใช้เป็นเท้าแอมสิบเจ็ดนะฮะ เท้าแอมสิบเจ็ด อ่าก็เลยต้องการค่าแอมเพิ่มนะ จากส่วนไหนก็ได้นะ ก็ผ้าคลุมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดันค่า Attack ต้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขัดไฟสิบแปดนะครับ แล้วก็คอสิบแปด แล้วก็อันนี้เป็นดาบใหม่ รอบที่แล้วเราใช้เป็นดาบฟ้าใช่ไหมฮะ ดาบฟ้ารอบนี้เราใช้เป็น Master Arcadium นะครับ แล้วก็บูตตันนะ เป็นเจาะแอม แล้วก็มีใส่ อี เอ็กซ์ สาม ลงไปนะ ก็ช่วยเร่ง damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็ใช้เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับ ก็เป็นเสื้อซิกแอมสามรูนะ บูตตันแอมสามเจ็ดนะฮะ แล้วครั้งนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น Craftman คือตอนแรกกะว่าจะใช้เป็น Master อ่า Arcadium นะ แต่คิดไปคิดมาเฮ้ย รอบนี้ผมแบบมีเปลี่ยนปรับเปลี่ยนของเล็กน้อยนะครับ อย่างตัว Fancy ปีกเงี้ยผมไม่ได้ใส่ Damage Reduction นะฮะ เพราะนั้นแบบว่าผมก็อยากได้ความถึกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยใส่เป็นโล่ Palladium นะครับ ก็บวกยี่สิบ แล้วก็ใส่ อี เอ็กซ์ สาม ลงไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมฮะ ใส่เป็น อ่ามือฟ้านะฮะ Off Attack สามรูนะครับ อ่าบิวเนี้ยมันยังไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะครับนะ เพราะว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบก็เล่นไปก่อนนะครับนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า มี ดี วาย สิบนะ มี ดี วาย สิบ บูตตันเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นหูแวมบวกเก้านะฮะ อ่าในสิบ แล้วก็หูกันบวกหกในสิบเหมือนกันนะครับ กำไรเนี่ยรอบนี้ผมกลับมาเล่นมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดนึงคือมันสามารถใส่ Chaos สิบ ลงไปในกำไรได้นะครับ ก็บวกค่า status ดีมากเลยนะครับนะ เนี่ย Attack สามสิบห้า ใส่สองข้างก็ Attack บวกเจ็ดสิบ แล้วแถมยังบวก amp อีกข้างละหนึ่งนะครับ ก็เป็น amp สอง แล้วก็มี Damage Reduction บวกถึกมาให้นิดนึงด้วยนะครับ ก็ดีอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเท้า amp สิบเจ็ด นะครับ บูตตันแล้วมันเลยได้ amp สิบเจ็ด นะฮะ ก็ใช้ได้แก้ขัดไปก่อนนะครับ วาย สิบ นะครับ Effector Top นะฮะ สองข้าง แต่นี้น่าจะยังไม่ top นะ รู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นว่ามี Effector ที่มีระยะเวลาการกด buff ถึกเนี่ย นานกว่านี้อยู่ครับนะ อ่า อันนี้เป็นชามผสมนะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะฮะ ก็มีเป็นกัน amp สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage Reduce สี่สิบ นะครับ เพราะว่าผมเน้นลงดันไงฮะ เน้นฟาร์ม ก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นขนทอง ขนทอง สิบสาม สิบสาม ก็พอนะ รอบที่แล้วเราใช้ สิบสี่ เรางบไปลงอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็นี้เป็น talisman นะครับ ก็ช่วยให้ถึกขึ้นนะฮะ เวลาลง war ก็พอใช้ได้นะ อันนี้ก็เป็นขนดำ สิบสาม นะ เพราะว่า อ่า ชิ้นอื่นเนี่ยเรายังไม่มี อี เอ็กซ์ สอง นะครับ มันก็จะแบบว่าขาด Damage Reduce ไป เพราะฉะนั้นขนดำก็ช่วยได้ครับ อ่า แล้วก็จะมีแหวนนี้ไว้สลับตอนออร่านะครับ แล้วก็จะมีคุม Arcadium รอนะฮะ แล้วก็ขนเงิน สิบสี่ อันนี้ไว้ใช้แบบกรณีเผื่อไปลง war ไปเก็บคะแนนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ต่อมาสัตว์เลี้ยง อันนี้สัตว์เลี้ยงผมเปลี่ยนเขาเรียกว่าไง ไอ้สล็อตแรกเนี่ยก็ไปซื้อมาแยกมานะฮะ ก็จะเป็น แอม สี่ กัน rate หนึ่ง Attack สอง Max Ki หนึ่งนะครับ ที่ damage มาให้ก็ค่อนข้างใช้ได้ฮะ status โดยรวมเรียกว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไร อ่า แล้วก็ตัว costume นะครับ อันนี้ก็ทำคล้ายๆเดิมมันคือตัวเดิมแหละ แต่ว่าคอสตูไอ option ด้านในเนี่ยผมแค่ปรับใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเจาะ สามสิบ แล้วก็ option ด้านในเป็นเจาะเจาะแล้วก็ max คีนะครับ แล้วก็อันนี้มีอ่า costume มอไซค์นะฮะ อันนี้อาจจะไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ ตัว option Attack เจ็ดสิบ เนี่ย คือมัน top ก็จริง แต่ว่าจริงมันมีดีกว่านี้ คือออฟเป็น cri damage น่าจะดีกว่านะครับ ดีกว่าของผมแบบว่างบประมาณไม่พอก็เลยใช้เป็น Attack เจ็ดสิบ เอา เพราะว่ามันก็ดัน damage ได้เหมือนกันเนาะ อ่า แล้วก็มี option ด้านในก็จะเป็นเจาะเกราะสิบ แล้วก็ cri damage สองรูนะก็บวกคีหก อ่า ตัวปีกนี่ก็เปลี่ยนใหม่นิดนึงนะฮะ ก็เป็นออฟแอมนะฮะ เพราะว่าผมขาด amp ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใส่เป็น amp top ไปก็เป็น amp หกนะครับ แล้วก็ มีอ่า เจาะอ่าตรง option ด้านในเนี่ยก็เป็นคีคีเจาะนะครับ ประมาณนี้ก็คือเน้นเป็นเจาะเกราะนะครับ รอบนี้ ก็ status โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เลขแดงยืนพื้น เอ๊ะทำไมเลขแดงมันมากกว่าเลขฟ้าแล้วเนี่ย <laughs> ทำไปทำมาเลขแดงมากกว่าเลขฟ้าเฉยเลยฮัลโหลนะฮะ อ่า ก็เลขแดงอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เลขฟ้าอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบางชิ้นมันยังไม่ได้ใส่ อี เอ็กซ์ สอง นะฮะ มันเลยแบบเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วก็รอบนี้ผมพยายามที่จะไปดันพวก แต้ม merit นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่ง สองหมื่นห้าพัน เองนะฮะ คือก็พยายามจะลง war ให้บ่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มี อ่า ปลดค่าเจาะเกราะมาแล้วช่องหนึ่งนะครับ คือคนอื่นเขาก็ไปกันไกลแล้วเนาะ เราก็แบบเพิ่ง เพิ่งมาขยันลงทีหลังนะฮะ <laughs> เราก็พยายามตรงนี้มันช่วยเยอะนะครับ พวกค่า merit อะไรพวกนี้มันแบบว่าบางคนเนี่ย ของไม่ต้องสุดอะไรมากแต่ merit แน่นเนี่ยก็ฟาร์ม สิบสี่ wave ได้เหมือนกันนะฮะ สี่ wave สิบห้า wave ได้นะฮะ ก็แต้ม merit นะครับ แล้วก็ เมเดล เมเดลตอนนี้ก็ยังประมาณนี้อยู่เลย <laughs> นะฮะ ก็ค่อยๆเก็บขึ้นมานะครับ ช่องนี้ก็มี Attack ขึ้นมานิดนึงก็เสริม damage ได้นะฮะ ช่องนี้มี Strength นะฮะ แล้วก็รอบนี้ก็มีปีกขั้นฟ้าด้วย ตอนนี้ปีกขั้นฟ้าอยู่ที่ อ่า เวล ห้าสี่ นะฮะ เป็นเวลรวม สองห้าสี่ ก็ค่อยๆเก็บกันไปนะฮะ นี่ผมยังขาดลูกแก้วอีกค่อนข้างเยอะนะ คือแบบการจับเลเวลปีกแต่ละทีนี่คือแบบ โอ้ ใช้เงินมหาศาลนะครับ ผมก็เลยแบบว่าเออค่อยๆลงก็ได้นะครับ โอเค ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น Overlord ร้อยอะไรพวกนี้นะครับ อ่านี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ อ่า เป็นคลิปของสวมใส่นะครับ ส่วนใครที่อยากจะดู stream เนี่ย ตอนนี้ผมก็กลับมาทำ stream จริงจังแล้วนะ ก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะมี content เกี่ยวกับ CABAL นะครับ ลงใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับนะ ส่วนใครรับชม stream ก็ไปทางเพจ Facebook นะครับนะ ส่วนเวลาก็ไม่แน่นอน เดี๋ยวผมจะ อ่ายังไงก็กดกดกดกระดิ่งเอาไว้แล้วกันนะฮะ อ่า วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ